พวกเราชาวอินดีมครับสู้แกร่งได้แต่ถ้ากล้ามเนื้อ หัวใจมันแข็งแกร่งเมื่อไหร่ปัญหาอะไรข้ามผ่านมันไปจนได้ครับ พวกเราชาวอินดีมดูภาพนี้กันหน่อยครับ พวกเรารวมถึงผมและอีกหลายๆคนเราเปรียบเสมือนกับต้นกล้า ที่กำลังจะเติบโตเข้าไปรับแสงตะวัน จากต้นกล้ากำลังจะเป็นป่าใหญ่ เมื่อสองปีที่แล้วครับ ทุกอย่างสดใส ยอดขายมาคนซื้อเพียบทีมงานเติบโต เรามีฝันเรามีสิ่งที่อยากจะทำในชีวิตอยู่อีกตั้งมากมาย แต่วันดีคืนร้ายเมื่อประมาณสองปีที่แล้ว เห็นอะไรไหมครับ โดนขยี้ ผมคะเนเอาจากภาพแล้วนิ้วสั้นๆนี่ไม่น่าใช่มือนะครับ มันสั้นเกินไปกว่าเป็นมือได้ และขอโทษนะ ขยี้เนี่ยไม่ใช่ครั้งเดียว ห้ารอบแล้วมั้ง ขยี้อยู่นั่นน่ะ ยกเสร็จปั๊บเราเริ่มจะลืมตาอ้าปากขยี้ต่อเฮ้ย มันจะอะไรขนาดนั้น บดขยี้ขยี้แล้วก็บดอยู่ตลอดเวลา ก็เปรียบเสมือนกับโควิดนะครับเมื่อประมาณสองปีกว่าที่แล้วเขาเข้ามาใครจะไปรู้ครับว่าทั้งโลกมันจะสั่นสะเทือนกันได้ขนาดนี้ จากสูงถึงต่ำ จากซ้ายไปขวา จากบนลงล่างไม่มีใครรอดเลยครับ ยี่ขยี้แล้วขยี้อีก นั่นหมายความว่าทุกอย่างจบใช่ไหม โดนสักขนาดนี้สี่ห้ารอบอ่ะมันจะเหลืออะไรเลยครับ ต้นไม้เวลาโดนขยี้โดนขยำดอกใบอะไรก้านเกิ้นกิ่งก้านมันก็พังหมด จริงเหรอ อย่าเพิ่งครับ ดูภาพต่อไป สะใจไหมครับ ข้างบนขึ้นไม่ได้ แต่ข้างล่างยังมีทางไปครับ ขณะที่มองไม่เห็นอะไรข้างบนเลยอ่ะ ดูไม่น่าไปต่อได้ ตายสถานเดียวแน่นอนครับ แต่ใครจะรู้ว่าข้างล่าง กำลังแผ่กิ่งก้านของรากออกไป ลงรากยิ่งลึกลงไป ใช้เวลานี้ในการที่จะสร้างและขยาย ให้มันรอวันที่ข้างบนเปิดเมื่อไหร่ทุกอย่างจะได้งอกงาม ฉะนั้น อย่าคิดว่าอะไรที่ทำกับเราได้ต้นไม้หลายต้นข้างบนไม่มีอะไร แต่ผลหรืออะไรมันอยู่ข้างล่างทั้งนั้น พวกมันต่างๆหัวต่างๆเนี่ยอยู่ข้างล่างทั้งนั้น ถ้าไม่ขุดลงไปไม่เห็นหรอกครับว่ามันยิ่งใหญ่ขนาดไหน ดูภาพนี้ไว้ครับ
The Bluetooth device is ready to pair.
แล้วเป็น กำลังใจ ไม่ใช่ว่าข้างบนโตไม่ได้หรือเรากำลังถูกขยี้ขย้ำสักเท่าไหร่ก็ไม่ได้หมายความว่าเรารอวันตายครับ วันที่ถูกกลบฝัง ถ้าคุณเป็นเมล็ดพันธุ์ คุณถูกฝังหรือคุณกำลังเติบโต ถ้าเป็นเมล็ดพันธุ์อยู่ใต้ดิน หมายความว่าตายเลยครับได้น้ำดีได้ปุ๋ยดีได้ดินดีเนี่ยเมล็ดพันธุ์อยู่ใต้ดินแปลว่าตายเหรอ ไม่ใช่ฮะ เมื่อถูกฝังลงไปใต้ดินจงเป็นเมล็ดพันธุ์ที่ดีครับและเติบโตขึ้นไปให้มันยิ่งใหญ่กว่าเดิม เมื่อชีวิตมืดมนมองไม่เห็นทางไป เราพยายามงอกงามขึ้นไปให้ได้หรือถอดใจที่มีอยู่ในที่เดิมๆครับ ฉะนั้นวันนี้หลายคนอาจจะรู้สึกว่ายอดขายไม่เหมือนเดิมลูกค้าหายไปไหนหมดทำไมมันขายยากขายเย็นการจะขึ้นตำแหน่ง Silver Gold อะไรต่างๆหรือจะเป็น Crown Ambassador อะไรต่างๆเนี่ย มันดูยากลำบากมืดมนไปหมด ไม่ใช่ครับ เพราะว่าเรากำลังรอวันเติบโตต่างหาก นี่คือวิธีคิดที่ผมมาฝากพวกเราครับ ดูสิครับถูกตัดซะเรียบร้อยหมดแล้ว เหมือนขนาดนี้มันไม่น่าอยู่ได้ใช่ไหม ไม่กี่วัน ขอโทษครับใบอย่างนี้กิ่งก้านแบบนี้มันสวยใส ใครปลูก ต้นไม้จะรู้เลยครับว่ากิ่งใหม่ๆที่มันงอกงาม มันสวยงามและนั่นคืออนาคตครับ อย่ายอมแพ้ง่ายๆครับพวกเราครับ โชคร้ายในความโชคดี คือไม่รู้สำนึกสักทีถึงความโชคดีของตัวเอง ผมไปบรรยายบริษัทหนึ่งครับเมื่อประมาณสักปีที่แล้ว เจ้าของบริษัทขอคุยด้วยบอกอาจารย์ครับช่วงโควิดนี่เราขาดทุนมาก แต่เราไม่เคยลดพนักงานเราไม่เคยปลดออก ทุกอย่างจะให้เหมือนเดิมหมด แต่ทุกคนกลับทำงานอยู่กับที่เหมือนเดิมเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ทั้งๆที่เขาไม่รู้ว่าข้างนอก หลายบริษัทอยู่ไม่ได้หลายองค์กรล้มละลายหลายคนถูกเลิกออฟออกไปไม่มีงานไม่มีเงินและอยู่ไม่ได้ แต่เขาไม่รู้ถึงความโชคดีอย่างนี้ รบกวนอาจารย์ช่วยบอกช่วยคุยให้ผมหน่อย ผมก็เลยมาแต่งข้อความเนี่ยครับ โชคร้ายในความโชคดี คือไม่รู้สำนึกสักทีถึงความโชคดีของตัวเอง พวกเราจำเหตุการณ์ อุบัติภัยทางรถ ทางถนนที่ร้ายแรงมากเมื่อปีที่แล้วได้ไหมครับ รถไฟชนรถบัสที่ไปทอดกฐินที่ฉะเชิงเทรา โอ้โห ถ้าเราดูคลิปเนี่ยจะรู้เลยว่ารถบัสเนี่ยใกล้ถึงวัดละ นะครับพาพนักงานไปทอดกฐิน ขณะที่ข้ามทางรถไฟเนี่ยรถไฟมาชนปั้ง รถบัสสะบัดหมุนครับแล้วก็พลิกแล้วก็ตะแคงคว่ำ แรงชนครั้งนั้นเนี่ยทำให้มีคนเสียชีวิตทันทีเนี่ยเป็นสิบศพเลยนะครับ บาดเจ็บก็นับสิบคนเช่นเดียวกัน แต่ท่านเชื่อไหมในรถคันนั้นเนี่ย บางคนไม่เป็นอะไรเลย ขณะที่คนที่ตายทันทีในอุบัติเหตุครั้งนี้ บางศพถึงขนาดต้องพิสูจน์อัตลักษณ์ พิสูจน์อัตลักษณ์หมายความว่าอะไรครับ คุณคุณไหมคำเนี้ย ศพมันเน่าจนกระทั่งไม่รู้ว่าเนี่ยคือใครอ่ะจำไม่ได้ไม่มีหน้าตาแล้วอ่ะ หรือโดนไฟไหม้จนกระทั่งไม่เหลือร่องรอยเลย ก็ต้องเอากระดูกเอาฟันไปพิสูจน์ ดี เอ็น เอ กับญาติว่าเนี่ยญาติใครกันแน่พิสูจน์อัตลักษณ์ แต่นี้อุบัติเหตุครับเพิ่งเกิด บางศพถึงต้องพิสูจน์อัตลักษณ์ท่านดูความร้ายแรงดิ มันถึงขนาดแบบขาดครึ่งตัวหน้าเละคอขาดแขนขาขาดเนี่ย คือศพที่เละจนกระทั่งต้องพิสูจน์อัตลักษณ์หรือตายคาที่เป็นสิบศพเนี่ยในเหตุการณ์ครั้งเนี้ย คือคนที่นั่งอยู่กลางรถครับ ขอโทษนะคือคนที่นั่งอยู่หัวกับท้ายเวลารถถูกชนเนี่ยมันหมุนนึกออกไหมรถมันอย่างเงี้ย มันถูกปัดอย่างแรงเนี่ยฉะนั้นหัวกับท้ายจะถูกเหวี่ยง แล้วพอเหวี่ยงเสร็จเนี่ยมันก็จะไปโดนขอบกระจกโดนขอบหน้าต่างทะลุไปนอนข้างนอกบ้างกระเด็นไปนอนนอนโดนคอขาดโดนกระจกบาด ตายเกลี้ยงเลยครับ บาดเจ็บก็สาหัส แต่ท่านเชื่อไหมในเหตุการณ์ครั้งนี้ที่มีคนตายแบบต้องพิสูจน์อัตลักษณ์และบาดเจ็บล้มตายจำนวนเป็นสิบสิบคนเนี่ย มีบางคนในรถคันนี้ไม่เป็นอะไรเลยครับ บางคนแผลถลอกยังไม่มีเลยอ่ะ เป็นไปได้ไงอยู่รถคันเดียวกันน่ะ คนที่ไม่เป็นไรเลยคือคนที่ นั่งอยู่ประมาณกลางรถครับ ที่เขาไม่เป็นไรเลยเนี่ยเพราะเขาอยู่ศูนย์กลางของรถ ท่านคิดดูเนี่ยเวลารถมันหมุนเนี่ยศูนย์กลางมันก็แค่หมุนมันไม่โดนเบี่ยง มันก็หมุนกลับมาซะกลับมาที่เดิมแล้วก็งงๆเสียงเสียงดังปัง เหมือนฟ้าผ่าเสร็จแล้วพอมองอีกทีปั๊บเพื่อนดิ้นกระเดวกระเดวเลือดพุ่งกระจายคนนั้นไม่มีคอคนนี้ขาดครึ่งตัวไส้ทะลัก เขาก็ยืนงงๆอยู่ว่าเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นงงๆอยู่ออกมายืนน้องนักของนักข่าวมาให้สัมภาษณ์บอกว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นเร็วมากเลยครับไม่รู้ตัว เราชาวอินดีมครับ วันนี้ท่านอยู่ที่บริษัทนี้ ท่านมีงานทำ ท่านมีอนาคต ท่านมีความฝัน ผมว่าท่านกำลังอยู่กลางรถครับ ขอได้รับความอิจฉาริษยาจากผมมาณที่นี้ด้วยนะครับ เพราะผมเองก็ไม่ใช่คนกลางรถหรอก อาชีพวิทยากรเนี่ย ต้องบรรยาย ท่านรู้ไหมว่าไอ้รอบแรกที่มาที่โดนเท้าขยี้อ่ะ ไม่มีงานเลยครับเพราะออนไลน์อย่างนี้ก็ไม่มีเพราะคนไม่คุ้น ไม่รู้เลยว่าออนไลน์มันต้องมีได้อ่ะก็เลยไม่ได้จัดไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มีการ Google Meet ไม่ได้มี Facebook Live ไม่ได้มีอะไร Microsoft Teams อะไรต่างไม่มีเลยครับ ไม่มีงานเลยเพราะเขาไม่จัดเขาไม่ชุมนุมเขาไม่รวมตัว ผมอยู่ในอะไรท้ายๆผมก็น่าจะโดนเหวี่ยงไปด้วย แต่สำหรับท่านเนี่ยท่านมีอยู่ในบริษัทเนี่ยอยู่ในครอบครัวอินดีมเนี่ย ท่านมียอดขายท่านมีลูกค้าท่านมีสินค้า เพราะฉะนั้นผมว่าท่านปลอดภัย ขอได้รับความอิจฉาริษยาจากผมมาณที่นี้ด้วยนะครับ ท่านเป็นคนโชค ฉะนั้นเมื่อรู้ตัวว่าเราโชคดีจงมาทำให้โชคดีวันนี้มันเป็นโชคดีที่มากขึ้นไป อย่าให้โชคดีมันเปล่าประโยชน์อย่ามองไม่เห็นคุณค่าของความโชคดีที่เรามีอยู่ครับ นี่ไงฮะ งานที่คุณเบื่อแทบตาย คือฝันอันยิ่งใหญ่ของคนตกงานนะครับ คงจะนับไม่ได้แล้วครับว่าวันนี้คนไม่มีงานทำกันเท่าไหร่ เพราะบริษัทก็ล้มละลายบริษัทหลายบริษัทก็อยู่ไม่ได้ครับ ขอโทษแม้แต่บริษัทประกันชีวิตประกันภัยอ่ะ ซึ่งรับเละรวยเละกันมาเป็นสิบสิบปียังอยู่ไม่ได้เลยอ่ะ ผมนึกบอกอ่ะจากบนลงล่างนี่มันระนาบเรียบร้อยกันไปหมด บางคนไม่มีงานทำ ฉะนั้นถ้าวันนี้ท่านเบื่อในการขายในการหาลูกค้าในการที่จะทำยังไงมันขายยากขายเย็นมันเบื่อจริง เฮ้ยเรายังมีงานทำอยู่ครับ คนที่เขาไม่มีงานเนี่ยเนี่ยคือเขาไม่รู้จะทำอะไรกับชีวิต บ้านที่คุณไม่ภูมิใจคือฝันอันสวยใสของคนไร้บ้านนะครับ วันนี้ท่านคงอยู่บ้านอ่ะฟังผมอยู่อ่ะ มองไปรอบๆบางคนบ้านหลังเนี้ยอยู่ตั้งแต่เกิดใช่ไหมมันดูรกๆเก่าๆไงก็ไม่รู้ ไม่เห็นไม่มีอะไรน่าภูมิใจฮะ แต่ก็โทษนะบ้านอย่างนี้ครับคือฝันอันสวยใสของคนที่ไม่มีบ้านครับ อันดูนี้ฮะ นี่ก็บ้านครับ ผมยืนยันว่านี่คือบ้าน ทั้งหลังเลยครับ ห้องน้ำห้องครัวห้องนอนห้องรับแขกเนี่ยห้องนั่งเล่นเนี่ยอยู่ในภาพนี้หมดแล้วล่ะครับ คุณแม่คนนี้กำลังดีใจมากเพราะวันนี้ลูกจะได้ไปโรงเรียนวันแรกก็เลยบรรจงแต่งตัวให้ลูกได้ความ มีความสุขสุดๆเดี๋ยวพอลูกไปโรงเรียนเสร็จก็จะกลับมาที่บ้านหลังนี้กับเธอครับอยู่กันสองคน บ้านท่านไม่ใช่อย่างนี้ใช่ไหม จงภูมิใจในบ้านที่เราอยู่นะครับ อันนี้ก็บ้านครับ นี่ก็บ้าน สีน้ำตาลข้างหน้านี่บ้านไอ้ขาวๆข้างหลังก็บ้าน ราคาต่างกันเยอะครับ ฉะนั้นบ้านที่ท่านไม่ภูมิใจคือฝันอันสวยใสของคนไร้บ้าน วันที่คุณสุขภาพดีไม่มีปัญหา คือสิ่งล้ำค่าของคนป่วยไข้ผมเชื่อว่าท่านที่ฟังผมอยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นพี่ เติมพงษ์นะพี่ วัฒนานะครับที่ผมเห็นอยู่ในจอเนี่ยคุณรุ่งนภา ไม่น่าจะใช้เครื่องช่วยหายใจอยู่แล้วครับ วันนี้เราหายใจเข้าหายใจออกได้ด้วยตัวเอง มีความสุขจังเลยครับ เพราะฉะนั้นเรามาดีใจกับสิ่งที่เรามีกันดีกว่าไหมในความโชคดีที่เรามีอยู่ครับ ชีวิตที่เราไม่พอใจแต่มีบางคนอยากได้ชีวิตอย่างเรา หลายคนเบื่อเบื่อชีวิตอยู่ใช่ไหม รู้สึกมันไม่ค่อยแบบอะไรมันเจ้าชีวิตมันมันอย่างนี้มัน เบื่อไม่อยากอยู่ ขอโทษนะบางคนน่ะได้ครึ่งหนึ่งเท่าที่เราเป็นอยู่ตอนนี้ ผมมีความสุขมากเลยครับเพราะบางคนเนี่ยยังไม่ได้ครึ่งหนึ่งของเรามีเลยครับ เพราะฉะนั้นจงตระหนักถึงสิ่งที่มีและความโชคดีของตัวเองครับ ผมขอเริ่มต้นที่ตรงนี้ก่อนในเรื่องของเวลาที่ท่านทุกข์เวลาท่านเจอปัญหาเจออุปสรรคในการขายหรือปัญหาชีวิตต่างๆขอให้รู้ว่ายังไงท่านก็ยังโชคดีครับ บางช่วงของชีวิตเราอาจจะต้องอาศัยเรื่องร้ายๆเพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้เราเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อให้เก่งและเติบโต วันที่ขายดีอ่ะบางคนไม่รู้เลยว่าทำไมขายได้ยังงงๆอยู่อ่ะ โอ้โหเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ท่านจำได้ไหมมีอยู่ยุคหนึ่งที่บ้านเนี่ยเอาแค่ธงไปปักไว้ในทุ่งนาก็ยังขายได้ทั้งหลัง คอนโดมิเนียมยังไม่ทันปลูกไปแต่แปลนน่ะขายก็ได้หมดแล้ว ที่บางอย่างที่ขอโทษที่บางที่เนี่ย ซื้อซื้อเช้าขายบ่ายครับเย็นขายได้อีกรอบอ่ะ แล้วพอมันขายไม่ได้ท่านจะรู้ไหมมันเกิดอะไรขึ้นน่ะ เพราะอะไรที่มันได้มาง่ายๆมันไม่ได้สร้างความยิ่งใหญ่และเติบโตให้เรานะครับเราเจอของยากๆอยู่บ้างเพราะเจอยากๆเนี่ยเมื่อท่านเจออะไรที่มันยากท่านจะต้องยกระดับขึ้นไปเพื่อให้มันสามารถจัดการกับสิ่งที่ยากได้นี่ไงมันเติบโตขึ้นแต่เจออะไรง่ายๆเนี่ยมันสบายๆไม่ได้ใช้ฝีมืออะไรเลยอ่ะ นี่คือวิธีคิดนะครับเวลาเราเจออะไรที่มันช่วงยากๆท่านดูพวกเหล่านี้ดิในภาพนี้ ชีวิตเขายากกว่าเราไหมล่ะ อันนี้ไม่มีแขนครับแต่ก็ไม่ใช่ขอทานครับทำมาหากินครับ ผมถามถ้าเราเป็นอย่างเงี้ยวันนี้มันจะยากกว่านี้ไหมล่ะ น้องเรียนหนังสือครับ ไม่มีแขนฮะไม่มีแขนก็ไม่เป็นไร
เต้นแบบดูง่าย
เอายังมีอ่ะก็เขียนหนังสือได้ ยากไหมครับแบบนี้นี่นักปั้นครับ ถ้าแขนมันไม่มีมือไม่มีจะปั้นก็ไม่เป็นไรครับ ปากยังยังว่างอยู่ครับ น้องคนนี้ก็วาดรูปครับ ดูจากแขนขาเขานี่ผมว่าใช้งานแทบไม่ได้เลยนะ มีคนไทยคนหนึ่งเป็นโรคกล้ามเนื้อสลาย คือทั้งตัวเนี่ยขยับไม่ได้เลยครับขยับได้แต่คอเนี่ยแต่ขอโทษนะไม่ใช่นอนเป็นผักนะ ทุกเช้ากินข้าวเสร็จเขาก็จะยกเตียงขึ้นมาครับแล้วก็เขียนหนังสือด้วยการใช้ปากกาพิมพ์ที่คีย์บอร์ดคอมพิวเตอร์ครับ คำถามคือถ้าเราเหลือแค่นี้ ท่านคิดว่าชีวิตเราจะแย่กว่านี้ไหมล่ะ แต่คนเหล่านี้สามารถยกระดับขึ้นมาเพื่อให้สู้กับชีวิตได้อย่างไม่น่า